อุบัติเหตุรถเฉี่ยวชนคนข้ามถนนทางม้าลายบริเวณหน้าตึกแกรมมี่ถนนอโศกมนตรีเกิดขึ้นให้เห็นซ้ำแล้วซ้ำเล่าความรุนแรงมีทุกระดับตั้งแต่บาดเจ็บพิการและเสียชีวิตไม่เพียงแค่สร้างความสูญเสียแต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงวินัยการขับขี่ของผู้ใช้รถใช้ถนนที่ไม่เคารพกฎจราจร
เมื่อทางม้าลายไม่สามารถห้ามให้รถหยุดได้ธงแดงจึงถูกนำมาใช้เป็นสัญลักษณ์ชั่วคราวในการข้ามถนนเพื่อเพิ่มความปลอดภัยนั่นเองค่ะ
ไม่เพียงแค่เพิ่มความปลอดภัยในการข้ามถนนเท่านั้นหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งกรุงเทพมหานครตำรวจนครบาลและมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒได้พยายามร่วมกันหาทางออกเพื่อป้องกันอุบัติเหตุไม่ให้เกิดขึ้นซ้ำอีก โดยจะมีการแก้ไขสัญญาณไฟจราจรให้เห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้นเพิ่มเส้นชะลอความเร็วก่อนจะถึงทางม้าลายและติดตั้งกล้อง CCTV เพื่อตรวจจับผู้ขับรถที่ไม่เคารพกฎจราจร นอกจากนี้ยังมีนโยบายในการแก้ปัญหาระยะยาวร่วมกันทั้งการสร้างอุโมงค์ให้คนลอดการสร้างสะพานลอยในจุดเสี่ยงรวมไปถึงสร้างสกายวอล์กแต่ทั้งหมดนี้เป็นเพียงข้อเสนอจะเกิดขึ้นหรือไม่นั้นต้องรอความเห็นจากทุกภาคส่วนอีกครั้ง
อ๋อทั้ง3อย่างเลยครับมีความสำคัญเท่าๆกัน วินัยนี่ก็ต้องปลูกฝังอยู่แล้ว ขณะเดียวกันถึงคนมีวินัย ถ้าสัญญาณไฟไม่ชัดเจนเส้นชะลอความเร็วไม่ดีอะไรก็ต้องทำและสุดท้ายก็คือคนมาเดินตัดอยู่บนถนนที่จราจรคับคั่งเนี่ยมันก็สุ่มเสี่ยง เพราะฉะนั้นการทำเป็นอุโมงค์ให้คนลอดก็น่าจะเป็นประโยชน์ครับ
อย่างไรก็ตามน้ำใจและวินัยของผู้ใช้รถในการเคารพกฎกติกาบนท้องถนนคือสิ่งสำคัญที่จะช่วยป้องกันความสูญเสียของทุกชีวิตจากอุบัติเหตุที่ไม่ควรเกิดขึ้นเอกลักษณ์นามวงศาถ่ายภาพอรพันธ์ขันทองคำข่าว5หน้า1รายงาน